สามสอง
โครงการบางบุญนาคร่วมใจช่วยภายใต้นะครับ ที่นี่ก็คืออีกหนึ่งจุดที่เป็นจุดรับบริจาคของเรานะครับ นั่นก็คือเอ่อ
ก๋วยเตี๋ยวเรือป้ารวย
ใช่ครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือป้ารวยนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับเจ้าของร้านนะครับ ขอรบกวนแนะนำตัวหน่อยนะครับผม
ผมมีจิตห้าวังครับ
เอ่อแล้วรู้สึกยังไงกับโครงการนี้ครับบางบุญนาคร่วมใจช่วยภายใต้ครับ
ดีมาก
อืม ทำไมถึง รู้สึกว่าอยากจะมีส่วนร่วมและเป็นจุดรับบริจาคเหรอครับ เพราะอะไรครับ
คืออันนี้ที่เราทำได้เราจะทำได้ตรงนี้ร้านนี้จะทำได้ถ้าถ้าอย่างทำไม่ได้เราก็ทำไม่ได้ อันนี้ทำได้ครับ
อืมครับ
ไว้ใจที่ทำได้ครับ
ครับผม ก็ร้านคุณพี่เขาก็ ติดต่อเรามานะครับตั้งนานแล้วบอกว่าอยากจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเย็นวันนี้วันที่ห้าจะมีงานที่หน้าสนามโรงเรียนนะครับ ผมอนุบาลนะครับ ก็จะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของชาวใต้นะครับ ถึงห้าชุดเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นตะลิกีปัตรำโนรารำร่อนแร่ระบำศรีวิชัยลูกทุ่งภาคใต้นะครับ เป็นต้น เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างในร้านก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คุณป้าครับ นี่ก็คือคุณป้านะครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
อ่า
อ๋อป้ารวยก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่ง
บอกลูกเพื่อนบอก
ครับผมเป็นลูกชายป้ารวยครับ
นะครับผมแล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะมาเก็บกล่องรับบริจาคนะครับ
ค่ะ
ก็ขอเชิญเจ้าของร้านรับมอบกล่องให้กับผมด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะค่ะ
เอา
เดี๋ยวมอบกล่องให้กับผมนะครับผม
เอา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 เดี๋ยวเราใส่ไปที่อันนี้
โอ้สาธุขอให้รวยๆนะครับ
ถุงเดียวนะครับ
เอาช่วยกันยกสองคนเรานี่หนักมากเลยเงินทอง
ครับผม
อ่า
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ
โหมาวางช้าง
กด กดยัง